พ่อคุณแม่นะคะที่กำลังลังเลอยู่นะคะ ก็อย่าลังเลเลยค่ะ มาร่วมสมทบทุนทำบุญกับเราในวันนี้นะคะ
ก็คืนหัวใจให้
คุณพ่อคุณแม่ทำบุญก็คุณพ่อคุณแม่เป็นคนได้บุญไปนะคะวันนี้
กัน บอกสิ่งที่เธอต้องการออกมาชั
พวกเรานำบุญมาฝากนะคะเชิญคุณพ่อคุณแม่ร่วมสมทบทุนทำบุญกับพวกเรานะคะ
ดๆหากคิดว่าเราใช่
ค่ะไม่ต้องแปลกใจนะคะเป็นยังก็เห็นเหลืองเรืองๆมากนะคะ
ก็อย่าหยุดไปเพราะแค่คำคน
เป็นพระนักศึกษานะคะ
หากรักเกินทางมาสุดถนน
เป็นพระนักศึกษาที่มหามกุฏราชวิทยาลัยวันประชานิยมของเรานั่นเองนะคะ
งั้นเราสองคน ต้องเลิกกัน
ผู้ใดย่างไก่ไปไกลมากก็อย่าลืมทำบุญนะคะ ตอนนี้ยายแดงกำลังจกเงินแบงค์ร้อยออกมาค่ะ ตั๋ว
โครงการนี้ขึ้นเพื่อที่จะนำเงินที่ได้นี้ไปซื้อวัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอนอุปกรณ์กีฬานะคะ ให้กับน้องๆโรงเรียนคำองวิทยานะคะ
ค่ะ
ก็หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ก็รวมเป็นเงินก้อนหนึ่งได้เหมือนกันนะคะรวมสมทบทุนกับพวกเราได้นะคะ
ค่ะ
ท่านใดที่ลังเลอยู่นะคะ อย่าลังเลเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเราก็นำความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ
โดนปานใด
มามอบให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับฟังกันนะคะ
ใน หัวใจ น้องยังคิดถึง
ค่ะช่วงนี้ฟังผลงานเพลงไปนะคะจากน้องหนอนพรบ้านต้อนนะคะ
แม้วันนี้บ่มีอ้าย
ผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงที่แต่งขึ้นนะคะโดย
ยืนข้างกายเหมือนดังวันวาน ใจ
ภูผาวัดประชานิยมเอ่ยนะคะ
นานแสนนานเท่าใด ก็ฮักคือเก่า
ผลงานเพลงเพราะๆค่ะแต่นักร้องไม่เพราะนะคะ
อาจดูเหมือนว่าน้องนั้นสัวหลายที่ลืมบ่ได้ อาจฮักใคร
สมทบทุนกับพวกเราได้นะคะสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะค้ะ
ได้อีกนอกจากอ้ายคนนี ยังใช้ชีวิตคนเดียว
ร่วมสมทบทุนทำบุญกับพวกเราได้ห้าบาทสิบบาทนะคะคุณพ่อคุณแม่คะหยอดกล่องทำบุญกับพวกเราได้
จากวันที่สองเฮานั้นแยกทาง สมองน้องยังมี
ขอบคุณคุณยายมากๆนะคะ
แต่อาย
ขอบคุณมากๆนะคะ
กะสิฮั
ขอมีความสุขนะคะคุณยายอายุยืนยาวพรุ่งนี้ถูกหวยนะคะ
ก ฮักอายคนเดียวเท่านั้น
ที่สำคัญนะคะ
สิบ่เปลี่ยนผั
ตอนนี้เจ็ดค่ะโอ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ยังฮักอายคือเก่า
แม่ก้อยมาเหลื่อมตาเถอะเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณน้อง
น้องยัง
ขอบคุณค่
อายนะคะขาย
คงเหมือน
ะ
บัวไปเมื่อวานเมื่อก่อนนะคะ
เดิม บ่มีวันที่อายสิตายไปจากใจเคยนั่งเคียงอยู่เถียงนานั้น
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้บ่มีอาย
ขอบคุณมากๆนะคะ
บ่เหลือคำว่าฮักกัน คำว่าฮักเขานั้นคงเป็นแค่สายลมผ่าน
ค่ะเดินผ่านไปผ่านมานะคะ
คำว่าฮักเขานั้น
ก็อย่าลืมร่วมทำบุญกับพวกเรานะคะ
คงเป็นแค่สายลมผ่า
ร่วมสมทบทุนทำบุญกับพวกเราได้นะคะ
น
กับโครงการจิตอาสาสร้างสถานศึกษาแบบบวรชนนะคะ
ฟ้าฝนก็บ่เป็นใจ
พวกเรานำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างแน่นอนนะคะ เราจะ
ร่วมบริจาคสมทบทุนร่วมกันนะคะ
ไอ้ก็จะของงาม
ขอบคุณนะคะ ร่วมบริจาคสมทบทุนร่วมกันนะคะ
จิตอาสาอะไรนี่ จิตอาสาอะไรนี่
ร่วมบริจาคสมทบทุนร่วมกันนะคะ บาทสองบาทก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขายดีนะคะ ร่วมบริจาค
ร่วมบริจาคสมทบทุนร่วมกันนะคะ
สมทบทุนร่วมกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขายดีๆนะคะ ร่วมบริจาคสมทบทุนร่วมกันนะคะ เพื่อช่วยอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยสาวค่ะพ่อลูกหลานจังหวัดเลยค่ะเพราะว่าการข้าพเจ้ากันเนี่ยค่ะ พ่อ ค่ะค่ะคนการศึกษาของน้องค่ะ บอค่ะ มามือนี้ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะยายอายุอย่างยืนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะขายดีๆนะคะ
นั่ง นั่ง
ขอบคุณค่ะยายร่างกายแข็งแรงนะคะขายดีๆค่ะ อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
ย้อนเห็นว่าอายบ่ปาโชคดีเด้อย่านไปถึกใจของเนา
ค่ะร่วมสมทบทุนทำบุญกับพวกเราได้นะคะ
ลงหักผัวเขา ระวังนะเธอ ผู้ชายโง่โง่เซ่อเซ่อยังห่วงเสมอย่านเจ้าเสียทรง
ขายของก็ดีว่าสัน เออไม่ค่ะว่าวันนี้ขายของก็ดี
โปรดเมตตา
บรรยายให้ป้าเข้าใจซะเกิน
มามักกับกะเทยเท่า
มันเป็นแบ่งพันแม่บ่ทันได้แล้วโครงการยังก่อ
มีแล้ว
จิตอาสาไปทำอะไร
ในบัญชี
นี่บ่ อุปกรณ์การเรียนให้เด็กๆค่ะ
เบิกให้เบิดเร็วๆ บ่เคยขี้เหนียว
ป้าไปรับกับป้าหน่อย
ไปรับกับคุณป้านะคะบู๊ถ่ายรูปพร้อม
ค่ะ ขอให้คุณแม่ได้คืนร้อยล้านเลยนะคะ พรุ่งนี้ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ แล้วมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ที่เหลืออย่าเอาไปค่ะ
<laughs>
อายุลงไปหาบ่ได้ นอกจากตายแล้วไปเกิดใหม่ วิ่งหา โปรดเมตตา มารักกับกระเทยเท่า
ร่วมสมทบทุนกับเราได้ค่ะ
บริจาคใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
มารักกับ ผู้บ่าวเฒ่า
ค่ะ ก็ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาที่ยังไม่ร่วมสมทบทุนกับเรานะคะ ก็สามารถร่วมสมทบทุนทำบุญกับพวกเราได้นะคะ วันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่อนุเคราะห์
เราทดสอบ
ให้เราได้มาทำกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะ ที่ตลาดนัดของถมบ้านต้อนนะคะ โอ้กระสันก็เอาเมียงามๆเมียรวยๆ
สายลมหนาวพัดโบกโบกดูแล้วสวยใส ใส ลมเย็นเย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกันดารโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเรา ไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่ม คลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคน คือผู้เสียสละ ตน อดทน ห่างไกล ความสบาย ใช่เจอวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยใหญ่ก็ไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกล ไกล ไกล อยากให้ คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนคือผู้เสียสละตน อดทน ความสบาย ใจจะวอนให้เห็นใจความสำ เล็กต่อเพื่อนเขาใหญ่ต่อใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนูอยู่ไกลไกลไกลอยากให้คุณคุณ หัน มอง โรงเรียนของหนู
พ่อคุณแม่ที่ให้การสนับสนุนในวันนี้ ขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้นะคะ ที่ให้โอกาสเรานะคะ ได้มาทำโครงการดีๆ กิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะสำหรับพวกเราก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นะคะ นอกจากคำอวยพรจากใจพวกเรานะคะ ท่านที่ร่วมสมทบทุนทำบุญกับพวกเราในวันนี้นะคะ ก็ขออำนวยอวยพรนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะสำหรับพวกเราในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ และขอบคุณค่ะ
เอาซะค่ะให้มันแล้วซะค่ะ เดี๋ยวถ้าได้หนูจะเต้นให้ งาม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 มากกันค่ะ ลูกอ้าปากเซเวซามาละทายดีคักละนายคัก
ว่าเกี่ยวเรื่องอะไรไป
นี่ค่ะ พ่อค่ะอย่า ทายมันดี ลูกและสวยให้หนูทาย มันเมานะ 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 หนาวออกมาหนาวออกมา
อัดใส่จากบาทเลยนะ เอาละเอาละโอ้ย
ผู้ใดกระทำมาได้อีเบสลูกไก่ที่ไม่ได้กิน น้องผู้สาวของเงินให้น้องซื้อตั้งสี่สิบบาทเนี่ยอ่ายางน้ำหนูมากค่ะ ตักของมา
เอาเมาไปไงก็งูไม่อยู่ไหวแล้วแม่ เก่งใจ ไปเองก็ได้
มามา
ย่ำให้ก็โดนรถไปเปลี่ยนแม่งเอาเหรอคะ จะเป็นเอาเพลงอย่างใจเนาะ อย่าว่าค่ะตัดเสียงมาค่ะ ตั้งแต่หนูไปกรมราชใส่นี่เที่ยวผู้บ่าวก็ไปตัดออกให้หนูผู้บ่าวมันไปเห็นเกือบตาย รู้สูงมาสั่น ดีแต่เขายังให้ไปโครงการต่ออยู่ ไปนี่ ไปไก่ชิดต้นตลาด หนึ่งสองสาม สามพัน สามพันเจ็ดร้อย อ่ะสี่หกเจ็ดเองนะ
บอกว่ายี่สิบด้วยค่ะ
โอ้ยนี่เป็นแปดร้อย
เป็นหัวผู้กำกับหนัง
ว่าจะจงมายี่สิบอยู่
ก็เป็นผู้กำกับหนังต้องบอกหลายๆด้วยค่ะ
ตรงนี้เนี่ย
เท่าไหร่
ตอนหยอด
หนึ่งสองสามสี่ห้าผู้กำกับหนัง
ไอเกียนซื้อว่าตรงนี้
ห้าร้อย
แสดงนำ
มาร่วม
สามพัน
ระวังมาโดนละดิ
เราผู้อ้วนไหม
เอ้ย มือถือมันเป็นตัวถือไหมค่ะเกี่ยวยังกันไหม
ใช่ค่ะ